อายาทุกคน วันนี้ลุงเดชพาขึ้นเหนือ มาดูสัตว์หิมพานต์ตัวนี้กัน มันก็คือ มอมจ้า เจ้าเนี่ยนะ หน้าตามันแบบฮัมโบพาสุดๆอะ <laughs> หัวเป็นหมา หน้าเป็นแมว ตัวยาวเป็นกิ้งก่า บางตัวอัดสิงโตเข้าไปด้วย เกล็ดมันเลื่อม หลากสีอีกต่างหาก เรียกว่าสารพัดสัตว์ในตัวเดียวเชียวแหละ ขี้ระแวงเหมือนจะหลอนอะเหลียวหน้าเหลียวหลังตลอดเวลา ยังกะอีลุงกลัวโดนทวงค่าแชร์ <laughs> วิ่งไล่จับแมลงกินตามแนวที่ราบเชิงเขาทั้งห้ารอบสระอโนดาตอ่ะเห็นขี้ตื่นแบบนี้เหอะ มีพลังวิเศษเรียกฝนได้ด้วยนะเออ ต้องเอาไปประจำการหน่วยฝนหลวงแล้วล่ะ นางแมวตกงานแน่ๆ <laughs> เป็นไง เคยเห็นกันป้า คอมเมนต์บอกลุงเดชหน่อยจี แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงกันด้วยนะจ๊ะ ลุงไปหลบฝนก่อน <laughs> บ๊ายบายจ้า